สวัสดีพลังฝ่ายขายทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ดารัตน์ นุชพันธ์กับช่อง Smart Channel รู้ครบจบทุกการขายนะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ในช่วงที่มีการระบาดของไวรัสโคโรนา 19 นะครับ ก็มีการเรียกร้องเข้ามาเยอะนะครับ ในการขายโดยที่ไม่พบหน้าลูกค้านะครับ เพื่อตอบความต้องการของฝ่ายขายทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาพูดถึงนะครับ การขายผ่าน Digital Face to Face อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาเข้าดูกันนะครับว่า Digital Face to Face นะครับคืออะไรนะครับ จากสถานการณ์โควิด -19 อาจจะทำให้ตัวแทนบางท่านนะครับ ไม่สามารถเข้าพบลูกค้าที่บ้านได้นะครับ เลยไม่สามารถมีการขายแบบต่อหน้าได้นะครับ จึงทำให้เกิดนะครับ การขายผ่าน Digital Face to Face นะครับ เพื่อช่วยนะครับตัวแทนนะครับในการขายสินค้าได้ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามนะครับ รวมถึงขายให้ถูกหลักการของคปภ.ด้วยนะครับจำเป็นจะต้องมีขั้นตอนการขายที่เป็นหลักฐานบันทึกไว้นะครับ ในสิ่งที่อุปกรณ์เราจะต้องมีแอปพลิเคชันอยู่นะครับ ก็ประกอบไปด้วยแอปพลิเคชัน Line นะครับแอปพลิเคชัน SAP นะครับสำหรับทำข้อเสนอนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน e-application นะครับสำหรับการนำส่งงานนะครับทีนี้เรามาดูขั้นตอนของ Digital Face to Face ในภาพรวมกันก่อนสำหรับการขายผ่าน Digital Face to Face นะครับ ประกอบออกมาเป็น 3 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ในส่วนที่1นะครับ ก็คือในส่วนของตัวแทนที่จะทำการเสนอขายลูกค้านะครับ คราวนี้ผมขออธิบายให้ชัดเจนจากภาพรวมนี้ก่อนคร่าวๆนะครับ ก็คือนะครับตัวแทนจะต้องมีการนำเสนอขายลูกค้า จนสามารถปิดการขายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ก็คือสามารถปิดการขายก็คือลูกค้าไปแล้วนะครับ เมื่อตอบตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ และเกิดปัญหาก็คือไม่สามารถไปหาลูกค้าได้ เราถึงจะเลือกช่องทางการขายผ่าน Digital Face to Face นะครับ มาใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะเป็นในส่วนของการทำขั้นตอนการขายนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับที่ถูกต้องตามคปภ.นะครับ ที่ยืนยันว่าเราและลูกค้านะครับ มีการนำเสนอขายแบบถูกต้อง และลูกค้ายินยอมที่จะซื้อหรือตกลงที่จะซื้อแบบกันตามที่เรานำเสนอนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นลูกค้านะครับทำเอกสารยืนยันตัวตนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงแค่การทำนะครับ บทความหรือข้อความยืนยันในการนำเสนอขายเท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปทำการทำใบเสนอขายผ่าน เสนอขายผ่าน SAP นะครับ และก็ทำใบคำขออิเล็กทรอนิกส์การส่งงานนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการใช้ SAP และ EAP นะครับ ก็เหมือนกับขั้นตอนปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นะครับ ที่มีการสอนแล้วก็มีคลิปที่ลงไว้ในที่ต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้บนมือถือได้แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า Digital Face to Face ครับก็สามารถใช้บนโทรศัพท์มือถือได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็นแค่เพียงวิธีการเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาลงรายละเอียดในส่วนของ Digital Face to Face กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้แล้วนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือตัวแทนนะครับมีการนำเสนอขายแบบประกันกับลูกค้าและลูกค้าตัดสินใจซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เน้นย้ำว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้ว และไม่สามารถนัดหมายได้นะครับ ไม่สามารถไปเจอกันได้ หรือไม่สะดวกใจที่จะไปเจอหน้ากัน หรืออยู่ห่างกันมากๆ จริงๆ Digital Face to Face นะครับถือเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาในช่วงโควิดนะครับ แต่ว่าทำให้เราสามารถขยายฐานตลาดในส่วนของลูกค้าที่ อยู่ไกลกันมากๆ และไม่สามารถเจอกันได้นะครับ มีบางท่านขายลูกค้าต่างประเทศด้วยวิธีนี้ก็มีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะต้องคุยกับลูกค้าให้ชัดเจนว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ลูกค้าตกลงซื้อประกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบประกันไหน มีรายละเอียดอะไรบ้างนั่นคือการคุยกันเฉยๆนะครับเพราะว่าจะคุยทางโทรศัพท์ Messenger ทางไลน์หรือช่องทางอื่นช่องทางไหนก็ได้ครับ ที่เป็นการคุยกับลูกค้า นะครับ พอลูกค้าตกลงซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเข้ามาสู่การ ทำหลักฐานการซื้อขายที่ถูกต้องตามกฎคปภ.นะครับ นั้นเราก็นัดแนะกับลูกค้าว่าโอเค นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่การขายผ่านคปภ.นะครับ เราจะทำการบันทึกนะครับ หน้าจอนะครับ ทั้งหมดผ่านไลน์นะครับ คราวนี้การบันทึกให้ถูกต้องนะครับจำเป็นจะต้องบันทึกนะครับ และจะต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบด้วยว่าเราจะมีการ บันทึกนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ นะครับ เราจะแจ้งลูกค้าก่อนว่าขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ เราจะขอบันทึกหน้าจอสนทนานะครับ โดยมีการแจ้งลูกค้าเรียบร้อยว่าต่อจากขั้นตอนนี้นะครับ เราจะขอบันทึกทีเดียวเลย เราจะไม่คุยเรื่องอื่นกันนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับ ขั้นตอนแรก ที่ผมเน้นย้ำคือลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็คือ ทำตามที่เราขอให้ลูกค้าช่วยเหลือทำนะครับ ในการทำ บันทึกนะครับ หน้าจอสนทนาเกี่ยวกับการขาย นะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราก็แจ้งลูกค้าไปทางไลน์เลยครับ ว่าเพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขการนำเสนอในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เราเนี่ยนะครับ ขอบันทึกหน้าจอข้อความสนทนาการเสนอขายผ่านไลน์นะครับ คุณลูกค้านะครับ อนุญาตให้บันทึกหรือไม่นะครับ คุณลูกค้าก็ตอบมาง่ายๆครับ อนุญาตนะครับ โดยตัวอย่างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อลูกค้าอนุญาตแล้วในการบันทึกหน้าจอนะครับ เราก็ทำการแจ้งลูกค้าต่อครับว่า นะครับ แนะนำตัวเรานะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็คือแนะนำตัวเราเองนะครับ ว่าเรานะครับคือใครเลขที่ใบอนุญาตเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวแทนของบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ จะทำการนำเสนอขายให้ลูกค้านะครับ ก็ใส่ dialog แบบนี้นะครับ คราวนี้ผมเน้นย้ำตรงนี้นะครับ เราแนะนำตัวแทนก็คือตัวเราเองนะครับ หรือเราแนะนำตัวแทนใครก็คือคนนั้นก็คือคนขายนะครับ รหัสทุกอย่างที่จะใช้ก็คือต้องใช้ชื่อของคนนี้เท่านั้น นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ถ่ายรูปนะครับใบอนุญาตตัวแทนนะครับ แล้วก็ เขียน dialog เมื่อกี้ลงไปข้างล่างนะครับ ว่าเราชื่ออะไรเลขที่ใบอนุญาตประกันการขายตัวแทนประกันชีวิตเบอร์อะไรนะครับ ส่งไปนะครับให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ เป็นการแนะนำตัวนะครับ หลังจากแนะนำตัวเรียบร้อยนะครับ เราก็จะส่งในส่วนของ นะครับ ลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยสนใจในการซื้อสินค้าอะไรนะครับ โดยเริ่มต้นจากเราเสนอก่อน นะครับ ตามที่ลูกค้ามีความประสงค์จะซื้อประกันชีวิตนะครับ โดยเราจะเสนอผ่านช่องทาง Digital Face to Face นะครับ โดยประกอบไปด้วยแบบประกันอะไรบ้าง อันนี้เขียนละเอียดมากกว่านี้ก็ได้นะครับ สัญญาหลักนะครับ อะไรนะครับจำนวนประกันภัยเท่าไหร่ ทุนเท่าไหร่ เบี้ยเท่าไหร่ซื้อสัญญาเพิ่มเติมอะไรบ้าง นะครับ แผนไหนบ้าง เบี้ยประกันเท่าไหร่ เบี้ยรวมเท่าไหร่ ระยะเวลาความคุ้มครองสัญญาหลักกี่ปีชำระเบี้ยกี่ปีนะครับชำระเบี้ยเป็นราย งวดอะไรนะครับ และงวดละกี่บาทนะครับ โดยท่านรับทราบและเข้าใจรายละเอียดของผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ที่เสนอขายที่ได้ส่งให้แล้วนะครับ อันนี้คือการแจ้งลูกค้านะครับ ที่สำคัญที่สุดในท่อนสุดท้ายนะครับ ก็คือขอเรียนให้ลูกค้าทราบว่าเมื่อสิ้นสุดการส่งเอกสารขอเอาประกันภัยและบริษัทอนุมัติกรมธรรม์แล้วนะครับ บริษัทจะมีการโทรศัพท์ไปยังลูกค้าเพื่อยืนยันการทำประกันชีวิต ครั้งนี้นะครับ ก็คือสำหรับการขายผ่าน Digital Face to Face นะครับ จะมี confirmation call นะครับ ส่งโทรหาลูกค้า 100% ก็คือทุกเคส นะครับ คุณลูกค้าตกลงจะทำประกัน ตามข้อเสนอดังกล่าวหรือไม่นะครับ ลูกค้าก็ตอบว่า ตกลงนะครับ หรือครับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หน้าจอที่ส่งหาลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ละเอียดกว่านี้ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ หลังจากลูกค้าตอบตกลงแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอน ถัดไปนะครับ เป็นการ ขอข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้านะครับ ตามกฎหมายนะครับ เราก็ dialog นี้ส่งให้ลูกค้าได้เลยครับ นะครับ เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ท่านยินยอมให้บริษัทเราเนี่ยครับ เปิดรวบรวมเก็บข้อมูลหรือเปิดเผยข้อมูลสุขภาพนะครับ อันนี้เป็น dialog ปกตินะครับ คุณลูกค้ายินยอมให้บริษัท เก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวใช่หรือไม่นะครับ ลูกค้าก็ตอบมาครับว่า ยินยอมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ พิมพ์ลงไปเลยวางไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้าสู่นะครับในส่วนของ นะครับการยืนยันตัวตนของลูกค้าแล้ว เมื่อกี้ลูกค้า ตกลงเรียบร้อยยินยอมแล้วทั้งหมดนะครับ จะเข้าสู่ในส่วนของสิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำการยืนยันตัวตน เพื่อเป็นหลักฐานกลับมาให้เรานะครับ ใช้ในการส่งเข้าบริษัทเช่นเดียวกัน นะครับ สิ่งแรกนะครับที่ลูกค้าจะต้องยืนยันตัวเองก็คือ นะครับการถ่ายรูปตัวเองพร้อมถือบัตรประชาชนนะครับ1รูป เอาให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับหมายถึงทั้งตัวบัตรด้วยทั้งตัวลูกค้าด้วยนะครับ ให้ชัดที่สุดนะครับ1รูป นะครับ หลังจากนั้นนะครับ รูปต่อมาที่ลูกค้าจะต้องส่งให้เรานะครับ ก็คือนำบัตรประชาชนลูกค้าครับไปไว้บนกระดาษ A4 นะครับ และเขียนข้อความนะครับ ว่า ข้าพเจ้านะครับ มีความประสงค์ที่จะซื้อประกันตัวที่เราเขียนไปเมื่อกี้แหละครับ ตัวเดียวกันนะครับ โดยเราจะมี dialog ให้นะครับ แบบนี้นะครับ ลูกค้าก็เขียนบนกระดาษแผ่นนั้นนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยครับมีความประสงค์ที่จะซื้อประกันนะครับ ตามนี้นะครับ งวดละทุกอย่างตรงตามกับข้อความที่เราเขียนไปให้เมื่อกี้ อันนี้ส่งให้ลูกค้าทางไลน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าเขียนตามเราได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแอบส่งนะครับ ส่งหน้าไลน์แล้วให้ลูกค้ากรอกตามบนกระดาษแล้วถ่ายรูปกระดาษแผ่นนั้นส่งกลับมาให้เรา นะครับ การบันทึกนะครับ ข้อความทั้งหมดจะต้องเห็นตัวอักษรชัดเจนนะครับ เพื่อจะได้ใช้เป็นเอกสารแนบตอนที่เราจะส่งงาน นะครับ แบบนี้นะครับ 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 ลูกค้าส่ง อันนี้คือ dialog ที่เราคุยกับลูกค้า นี่คือ 1 ชิ้นงานนะครับ ที่จะต้องใช้ส่ง ชิ้นงานที่ 2 ก็คือรูปลูกค้าที่ถ่ายรูปบัตรถูกไหมครับ แล้วชิ้นงานที่ 3 ก็คือรูปบัตรประชาชนที่วางบนกระดาษ A4 นั่นเอง อันนี้คือมี 3 ชิ้นงานนะครับ ที่จะใช้ส่งตอนที่เราส่งงานบน e-app เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราขายผ่าน ช่องทาง Digital Face to Face นะครับ หลังจากนั้นครับ ก็จะจบขั้นตอนในการเตรียมเอกสารเพื่อยืนยันการเสนอขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็ถึงจะมาเข้าสู่ขั้นตอนนะครับ การทำใบข้อเสนอ พร้อมกับการส่งแอปพลิเคชันเข้าระบบนะครับ เริ่มต้นจากการ นะครับทำใบข้อเสนอนะครับ และการส่งงานนะครับ เริ่มต้นครับนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็จะเข้าสู่การขายผ่าน mobile นั่นเองนะครับ การขายผ่าน mobile นะครับ ปัจจุบันนี้เราใช้อย่างแพร่หลายแล้วนะครับ ก็คือการทำข้อเสนอผ่านโปรแกรม SAP นะครับ และการส่งงานผ่านโปรแกรม e-application นะครับ ก็เปิดโปรแกรม SAP ขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรม SAP ขึ้นมานะครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดตอนนี้ก็คือ เมื่อกี้เราทำใบเสนอขายให้กับลูกค้าถูกไหมครับ มีการนำเสนอขายโดยมีการแนะนำตัวแทนให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ เพราะนั้นตัวแทนคนนั้นกับตัวแทนคนนี้ต้องเป็นรหัสเดียวกันนะครับ เมื่อกี้เราแนะนำใครในการขายลูกค้า ตอนเข้า SAP ก็ต้องใช้รหัสตัวแทนคนนั้นเข้า SAP เช่นเดียวกัน นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เข้า SAP นะครับ กรอกข้อมูลลูกค้าถูกไหมครับตามขั้นตอนของ SAP ที่ทุกท่านเคยเรียนแล้วนะครับกรอกข้อมูลลูกค้านะครับ บันทึก นะครับ แล้วก็จัดทำใบข้อเสนอนะครับ ตามแบบประกันภัยหลักสัญญาเพิ่มเติมนะครับ และหมวดการชำระทุกอย่างตรงตามที่ลูกค้า ซื้อเมื่อกี้นี้นะครับ ตรงกันนะครับ เบี้ยทุกอย่างต้องเหมือนกันนะครับ ตามนี้นะครับ ที่เมื่อกี้เราได้ใส่ไว้ใน dialog แล้ว ทุกอย่างต้องเหมือนกันนะครับ ตรงกันทุกอย่าง หลังจากทำใน SAP เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ส่งเข้า e-app เลย ถูกไหมครับ ส่งเข้า e-app ไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับ เพราะว่าอันนั้นทำเพื่อโค้ดเบี้ยให้ตรงกับสิ่งที่เราคุยลูกค้าไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ส่งเข้า e-app ครับ แน่นอนครับเมื่อเข้า e-app นะครับ e-app ก็คือ Electronic Application หรือใบคำขอทาง Electronics นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มในการกรอกข้อมูลบน e-app ให้ครบถ้วน ตรงนี้แล้วแต่สไตล์ครับ ใครที่รู้ข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วก็กรอกได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่รู้อาจจะโทรคุยกับลูกค้า โทรคุยกันไปด้วยกรอกกันไปด้วย อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ กรอกข้อมูลนะครับ ทุกอย่างให้ครบถ้วนนะครับ จนกระทั่งมาถึง นะครับ หน้าในส่วนของการติดต่อลูกค้า ซึ่งถือว่าเป็นหน้าสำคัญของ e-app ถูกไหมครับ อย่างที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ข้อมูลต้องถูกต้องนะครับ โดยเฉพาะ OTP และอีเมลนะครับ ห้ามผิดเด็ดขาดนะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลนะครับ ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าสู่การตรวจสอบข้อมูลเพื่อจะทำเป็น e-application ใน draft ที่1นะครับ หลังจากทำ e-app ใน draft ที่1นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าเราไม่สามารถกลับไปแก้ข้อมูลได้อีกแล้ว นี่ก็เป็นข้อระวังบน e-app อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วขั้นตอนการใช้นะครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ ก็คือ e-app ปกติ แต่ผมแค่มาเน้นย้ำว่านี่คือจุดสำคัญของ e-app เท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่นะครับ การเลือกงวดปีต่ออายุและแนบเอกสารนะครับ จุดสำคัญที่สุดของ Digital Face to Face ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ การแนบเอกสาร สิ่งแรกที่ต้องแนบอยู่แล้วในการส่ง e-app คืออะไรครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ หรือหลักฐานแสดงตัวตนของลูกค้านั่นเองนะครับ ตรงนี้เราแนบอะไรนะครับ ตรงนี้สิ่งที่เราแนบคือ นะครับ บัตรประชาชนลูกค้าพร้อมกับ dialog ที่เขียนบนกระดาษ A4 นะครับ อันนี้นะครับ โดยแนะนำส่วนตัวนะครับ ถ้าเราถ่ายรูปเนี่ยบน โทรศัพท์มือถือหรือเอามาซ้อนกัน หรือเอาแท็บเล็ตมาซ้อนแท็บเล็ตแล้วถ่ายรูปนะครับ แน่นอนครับ ข้อความอ่านไม่ออก แน่นอนนะครับ ผมแนะนำว่า ให้โหลดรูปอันนี้ออกมาจากไลน์แล้วปริ้นออกมาเป็นเอกสารแล้วค่อยถ่ายรูปนะครับ เพื่อความชัดเจนของ ข้อความบนบัตร และความชัดเจนของข้อความที่อยู่ใต้บัตรด้วย นะครับอันนี้แนะนำให้โหลดรูปออกมาแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เราไม่สามารถโหลดรูปในเครื่องได้นะครับ เนื่องจากกฎหมายดิจิตอล การถ่ายรูปจะต้องเป็นการถ่ายรูปเรียลไทม์เท่านั้นไม่สามารถใช้รูปที่เก็บไว้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำให้ปริ้นออกมาแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ อันนี้คือในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนให้ใช้รูปนี้นะครับ ในส่วนที่2ครับ อันนี้คือรูปที่1แล้วนะครับ ในส่วนที่2ครับเราจำเป็นจะต้องเพิ่มเอกสารนะครับ เพิ่มรายการเอกสารเองนะครับ โดยเลือกเอกสาร Digital Face to Face นะครับ เลือกเอกสาร Digital Face to Face นะครับ ตรงนี้แนบอะไรครับ ตรงนี้ก็คือแนบ Dialog ที่เราคุยกับลูกค้าทั้งหมดนะครับหมดนี้เลยนะครับ ที่เราคุยกับลูกค้านะครับ แนะนำเช่นเดียวกันครับ แคปหน้าจอนะครับ จากโทรศัพท์มือถือ หรือแคปหน้าจอจากแท็บเล็ตหรือที่ท่านคุยไลน์กับลูกค้านะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาครับ แล้วก็ค่อยถ่าย จะดีกว่าเวลาเราไปถ่ายบนเครื่องที่เอา device ซ้อน device นะครับ เพราะว่าอาจจะมีเงาสะท้อนของหน้าจอกับแสงไฟได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการปริ้นออกมานะครับ แล้วมาถ่ายรูปจะได้ข้อความที่ชัดเจนกว่านะครับ ต้องเห็นทั้งขั้นตอนตั้งแต่สวัสดีลูกค้าจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ตั้งแต่สวัสดีลูกค้าถึงขั้นตอนสุดท้ายเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเน้นย้ำเมื่อกี้ครับ ตอนที่เราทำ dialog เนี่ยครับต้องคุยกับลูกค้าว่า 1 เราขอบันทึก 2 เนื่องจากลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วครับ dialog จะได้ไม่ยาวครับ จะได้มีอยู่เท่าที่เราต้องใช้ก็คือไม่กี่ dialog เท่านั้นนะครับ ก็จะสั้นแค่นี้ แต่ถ้าท่านไม่ได้ตกลงลูกค้าลูกค้าเกิดคุยเรื่องอื่นมีแทรก dialog ก็จะยาวมากและบางอันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการทำ dialog ของ Digital Face to Face นะครับในการมายื่นเอกสารนำส่งนะครับ โอเค นี่คือเอกสาร Digital Face to Face หลังจากนั้นนะครับ ยังเหลืออีกอันหนึ่งถูกไหมครับ นะครับ ก็คือรูปลูกค้าที่ถือบัตรนะครับ อันนี้ให้แนบในเอกสารเพิ่มเติมที่ชื่อว่ารูปถ่ายผู้เอาประกันพร้อมเอกสารยืนยันตัวตนนะครับ เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็แนบรูปลูกค้าที่ถือบัตรประชาชนเมื่อกี้เข้าไป นะครับ แนบเข้าไปเลยนะครับ สามส่วนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ บริษัทก็จะทราบแล้วว่าอันนี้เป็น Digital Face to Face นะครับ ก็คือไม่ได้เจอลูกค้า นะครับ ไม่ได้เจอหน้าลูกค้านะครับ หลังจากเมนูแนบเอกสารแล้ว ก็จะเข้าสู่การชำระเบี้ยงวดแรกนะครับ อันนี้นะครับ เรา เปิดให้สามารถชำระเบี้ยงวดแรกได้ทุกขั้นตอนทุกกรณีนะ internet banking นะครับ credit card นะครับบาร์โค้ด เคาน์เตอร์เซอร์วิส นะครับ หรือเช็คนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับเรา recommend ว่าเนื่องจากไม่ได้เจอตัวถูกไหมครับ เราก็จะ recommend ว่าควรถ้าให้ถูกต้องจริงมันควรจะเป็น counter service เพราะไม่ได้เจอกัน นะครับ แต่สมัยนี้ครับลูกค้าไว้ใจเรามากนะครับ ลูกค้าไว้ใจเรามากนะครับ ลูกค้าบางคนเนี่ยครับส่งบัตรเครดิตมาให้เราเลย ทั้งหน้าบัตรหลังบัตรก็คือตัดบัตรกันได้เลยตรงนั้น ถ้าตัดบัตรเครดิตได้ผมแนะนำวิธีตัดบัตรเครดิตเป็นวิธีที่1นะครับ เป็นวิธีแรกเพราะว่าจะเรียบร้อยเลยในการจ่ายเงินนะครับ สำหรับวิธีต่อไปก็คือ Mobile Banking นะครับ ที่ไม่แนะนำเพราะว่า เรานะครับไม่สามารถจะส่ง QR code ไปให้ลูกค้าได้ทันเวลา เพราะว่า QR code มีระยะเวลาค่อนข้างสั้น แต่ถ้าบางคนนะครับสามารถ ส่ง QR code ไปให้ลูกค้าได้ลูกค้ากด Internet Banking จ่ายเงินเองที่ลูกค้าเองก็ทำได้ก็คือทำได้ทุกวิธีแหละครับ นะครับทำได้ทุกกรณีนะครับ เราไม่ปิดกั้นเรื่องการชำระเงินเบี้ยงวดแรกนะครับ หลังจากจ่ายเบี้ยงวดแรกเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอน นะครับ การชำระการโทษครับขั้นตอนการลงลายมือชื่อ นะครับเนื่องจากเป็น Digital Face to Face ครับเราไม่ได้อยู่กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะเซ็นชื่อตรงลูกค้าคือคำว่า Digital Face to Face นะครับเซ็นคำนี้นะครับ เมื่อเซ็นคำนี้เรียบร้อยนะครับให้กดยืนยันลายมือชื่อ นะครับ OTP ก็จะส่งไปที่เครื่องลูกค้านะครับตามขั้นตอนปกติของ e-application นะครับขอ OTP ลูกค้ามาครับ นะครับกรอกรหัส OTP ลงไปนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกรอกรหัส OTP ลงไปเรียบร้อยนะครับถูกต้องนะครับถือว่าลูกค้าได้ลงลายมือเองบนแอปพลิเคชันฉบับนี้แล้วเรียบร้อยบนการส่งงานผ่าน Digital Face to Face นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นเราเซ็นชื่อนะครับ แล้วก็ ใบคำขอนะครับเอกสารการชำระเงินรวมถึง เอกสารนำเสนอนะครับก็จะถูกส่งอีเมลไปให้ลูกค้าและตัวแทนตามขั้นตอนปกติของ e-application นะครับไม่มีอะไรต่างเลยนะครับทั้ง SAPS ทั้ง e-application เป็นการใช้งานโดยปกติ นะครับ Digital Face to Face ก็คือขั้นตอนที่เราต้องสร้างขึ้นมานะครับอย่างที่บอกไว้นะครับ เมื่อนำส่งไปแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกครับอีเมลก็จะถูกส่งออกไปดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับเราส่งอีเมลหาตัวแทนกับลูกค้า ด้วย ใบ เหมือนกันด้วยไฟล์เดียวกันทั้งหมดทั้ง2คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูอีเมลของเราก็ได้ หรืออีเมลของลูกค้าก็ได้ นะครับ อันนี้ผมเน้นย้ำนิดนึงนะครับ จากการที่เดือนที่ผ่านมามีการใช้ mobile application ในการส่งงานค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่เราพบเห็นก็คือตัวแทนนะครับ ไม่มีอีเมลของตัวเองอยู่ในระบบ นะครับทำให้อีเมลตัวแทนเนี่ยไม่ได้รับนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกท่านที่เข้ามาใช้ดิจิทัลหรือว่าใช้ mobile platform นะครับ ลองตรวจสอบกับทางทะเบียนประวัตินิดนึงครับว่าตัวเองนะครับในระบบมีอีเมลอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มี ให้อัปเดตเข้ามาที่ฝ่ายทะเบียนประวัติได้เลยนะครับ โดยสามารถโทรมาแล้วก็ส่งอีเมลยืนยันเข้ามานะครับ เขาจะอัปเดตอีเมลของเราเข้าไปให้ นะครับทำให้หลังจากส่งงานผ่าน mobile หรือดิจิตอลเนี่ยครับเราจะได้รับอีเมลนะครับ ส่วนมากตอนนี้ที่เช็คก็คือตัวแทนมีอีเมลไม่เต็ม 100%นะครับ บางท่านเนี่ยไม่มีเลยนะครับทำให้ไม่ได้รับสำเนานะครับนี้อยากให้ลองตรวจสอบดูนะครับ เมื่อทุกอย่างส่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการส่งงานผ่าน Digital Face to Face นะครับ เอาละครับสำหรับท่านที่คิดว่าจะเลือกใช้วิธี Digital Face to Face นะครับ ในการขายนะครับ ผมแจ้งอย่างนี้นะครับ Digital Face to Face เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ และเป็นทางเลือกที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราคิดจะขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ผ่าน mobile การใช้ผ่านแท็บเล็ต การใช้ผ่าน iPad หรือการใช้ Digital Face to Face นะครับ เป็นทางเลือกที่เรามั่นใจว่าถ้าเราขาย เราสามารถขายได้ทุกวิธีนะครับไม่มีช่องทางไหนที่จะมาปิดกั้นในการขายและความสำเร็จของเราได้นะครับสำหรับ QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นกลุ่ม Digital Face to Face นะครับสำหรับทุกท่านที่อยากสนใจในการใช้วิธีนี้นะครับหรือเริ่มทำแล้วนะครับเข้าไปจอยกลุ่มกันครับมีคำถามมีปัญหา สามารถเข้าไปถามเรื่อง Digital Face to Face ได้ในกลุ่มนี้นะครับ หลายๆท่านตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็ขายกันแล้วหลายๆเคสนะครับ ยังไงวันนี้นะครับในส่วนของ Digital Face to Face นะครับก็ สามารถศึกษาและเรียนรู้ได้แบบนี้นะครับหลังจากเทปนี้แอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานะครับจะนำนะครับคู่มือการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การใช้ SAP หรือ eApp นะครับที่เคยสอนไปแล้วนะครับเมื่อเทปที่แล้วนะครับรวมถึงการขายผ่าน Digital Face to Face นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนในส่วนของวิดีโอหรือในส่วนของคู่มือนะครับที่เป็น PDF สามารถเข้าไปศึกษานะครับไปดูได้หลายๆรอบนะครับในเอเจนซี่เว็บไซต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าข้อมูลนะครับและตัวอย่างที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับวันนี้ผมและทีมงาน Smart Channel นะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคุณเป็นมะเร็งปอดระยะที่ 4ซึ่งมะเร็งได้กระจายไปตามช่องเยื่อหุ้มปอดแล้วก็กระจายไปตามส่วนอื่นๆของร่างกาย
วันนี้จะเป็น อย่างไร พรุ่งนี้ยังมี อีกไหม จะดีจะร้ายยังไง หัวใจอยากอยู่ ใกล้เธอ ช่วงเวลาที่เธอไม่มีใคร ช่วงเวลาที่เธอหลงทาง
ฮาร์โมนี
ฉันพร้อมจะอยู่ดูแลเคียงข้างจับมือเธอผ่านข้ามไป ยังมีฉันอีกคนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ว่าจะดีหรือร้ายให้เธออุ่นใจไม่ว่าอยู่ไหนจะมีฉันร่วมทาง ตลอดไป
You saved my life.
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร หรือพรุ่งนี้ยังมีอีกไหม ไม่ว่าดีหรือร้ายยังไง
ตลอด 60 ปีของ Samsung Life Insurance เรามุ่งมั่นดูแลชีวิตด้วยมาตรฐานสากลที่ดีที่สุด เพื่อให้คุณมั่นใจกับประกันชีวิตอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีไปพร้อมกับคนทั่วโลก
ใกล้เธอ ดูแล อย่างนี้ ตลอดไป
ซัมซุงประกันชีวิต